โบสถ์วัดสว่างอารมณ์นะครับ เป็นลวดลายรำถวายมือ รำรอบโบสถ์นะครับรำรอบโบสถ์วันนี้เป็น งานทอด กฐินพระ กฐินสามัคคีของวัดสว่างอารมณ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับ
เองพี่น้อง
วันนี้จัดยิ่งใหญ่ครับ จัดยิ่งใหญ่มากเลยครับผม
ผมรู้จักเสียงน้อย
เหลืออีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เองเพราะเนาะ
วนอีกรอบหนึ่งใช่ไหมฮะ อีกรอบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ให้เราไว้ครับอนุโมทนาบุญด้วยกันอนุโมทนาบุญนะครับ อ่า
โอ้สวยดีครับ
ก็มาร่วม
สวยสวยสวยมากเลยครับ
มาเชิญชวนอาจารย์
อันนี้เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพนะครับ
ร่วมหน้าวัดเสียเอาไว้แล้วจะเก็บที่
คณะเจ้าภาพมาทอด
ทุกอย่างเลย
กฐินสามัคคีประจำปีหกเจ็ดนะครับ
ดีใจดีใจ มาเป็นกำลังใจ
ปีนี้นะครับผม
แต่วันนี้จะไปใช้งานใหญ่อยู่หน้าตู้นี้ทำเลยครับมาร่วมบุญกันผมก็มีหน้าที่
ทำบุญสะสมกันไว้นะครับ
เท่านั้นเอง
ผมก็มาร่วมด้วย ห้าร้อยบาทครับผม
คน
นำขนมเปี๊ยะมาถวาย ที่หลวงพ่อด้วยนะครับผม
ไปเลยจ้าไปเลยกันจ้ะ สาธุสาธุกับผู้ที่ร่วมบุญวันนี้ปลื้มใจนะครับยังไงยังไงมา งานกฐินก็ทำบุญอยู่แล้วเนาะเรามางานกฐินรู้อยู่แล้วว่ากฐินเป็นการทอดป่าหากฐินเป็นการเพิ่มบารมีก็เป็นการเพิ่มบารมีกับตัวเองการเสริมบารมีเพิ่มบารมีจะมากจะน้อยเราตั้งใจแล้วนะครับ ศรัทธาสวัสดีครับความศรัทธาไม่เกิดเป็นบุญจะมากจะน้อย ร้อยคูณร้อยก็เท่ากับเป็นหมื่นเป็นแสนจ้ะ ยี่สิบบาทก็เท่ากับเป็นแสน ร้อยบาทก็เท่ากับเงินล้านจ้ะเราตั้งใจมาแล้วเนาะ เราตั้งใจมาแล้วเห็นผู้คนแล้วปลื้มจังปลื้มใจจังเลยตอนนี้คุณสมควรนักข่าวจากสิงห์บุรีก็มาในงานของเราก็จะมาเดินดูชมมาเป็นกำลังใจทุกวัดไปทุกวัดไปทุกวัดอนุโมทนาบุญมาร่วมบุญกฐินพุทธว่างอารมณ์กับคุณสมควร นะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอ่อ ครับครับลงทานนะครับที่จะนำอาหารถวายหลวงปู่เรืองก็ไปหาคนนอกหน้าหลวงปู่เรืองทำอาหารครับส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งนะครับอาหารส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งจะถวายหลวงปู่เรืองก็ได้ก็คือคำพระพุทธอย่างนี้คือจะมากจะน้อยก็เป็นบุญของเราถ้าจะถวายนะครับแม้กระทั่งว่าพระคุณเจ้าก็ดี ครับก็ขอสิทธิด้วยการหลวงปู่เรืองนะครับ ความบุญเกิดจากความศรัทธา ถ้าเราศรัทธาร้อยก็